นี่นาย นายมาหยามน้ำหน้าฉัน แล้วคิดจะหนีลอยนวลมาง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะ
อะไรเนี่ยตามมาอยู่ได้ฉันไปหยามน้ำหน้าอะไรเธอ
ก็นายมาหาว่าฉันคิดแบบเด็กๆ แล้วก็ยังมาว่าว่าฉันเป็นเด็กอมมืออีกด้วยอ่ะ
แล้วนี่คิดว่าตัวเองคิดแบบผู้ใหญ่แล้วเหรอถึงได้ตามมาก่อกวนฉันอย่างนี้อ่ะ
นายก็ขอโทษฉันสิ แล้วฉันจะปล่อยนายไป
<laughs> พูดจาคำโต เกินตัวไปหรือเปล่า แล้วถ้าฉันจะไม่ขอโทษล่ะ เธอจะทำอะไรฉันได้
<laughs> ก็ทำอย่างนี้ไง
ฮึบ โอ้โห กำปั้นเท่ากับเด็กสองขวบแล้วคิดจะท้าต่อยกับผู้ชายเนี่ยนะ
คำก็เด็ก สองคำก็เด็ก
ฮึบ
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ไอ้ไอ้บ้า ทำอย่างนี้ได้ไงอะ
ก็ฉันเตือนเธอแล้วเธอไม่ฟังแถมยังเอามือมาให้ฉันจูบอีก
นี่แน่ โอ๊ยโอ๊ย
อาวุธรอบตัวจริงนะ
นายปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อย ถ้าฉันรอดไปได้นะ นายไม่เหลือซากแน่
แหม นี่ยังมีหน้ามาขู่ฉันอีกเหรอ นี่ถ้าฉันเป็นพวกหื่นหรือว่าเป็นพวกโรคจิตเนี่ยนะ เธอไม่รอดแน่
ไอ้บ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อย
พวกนั้นมันยังไม่ไปอีกอะ
นี่มันพวกไอ้วงนี่ มันเดินเพ่นพ่านเหมือนกำลังตามฟัดใครอะ หรือว่าจะเป็นนาย
แล้วมันจะมาตามฟัดฉันเรื่องอะไร
ก็นายอะดันเข้าไปยุ่งตอนที่มันฟัดกับพี่ชายฉันอะ พวกมันเป็นอันธพาลนายรู้ไหม ฉันว่านายอะรีบหลบไปเลยดีกว่าถ้านายไม่อยากตายเปล่าอะ
แล้วเธอล่ะจะอยู่ทำไมไป
แล้วฉันจะหนีทำไมล่ะฉันไม่กลัวโถ่เว้ยเข้ามาเตะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที